Scatter แตกในไปเด้ ว้าว มันต้องอย่างนี้สิเพื่อน love ไอ้เพื่อน love ไอ้สาวถ้ำ เยี่ยวสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V หก อีกแล้วนั่นเองอยู่เกมขุมทรัพย์แอสแท็กหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือของเรานั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V หก ไว้ด้วยแล้วกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคนที่สำคัญครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังปีนาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ทุกคนต้องไปพลาดพลั้งในการเล่นเกมนั้นๆนะทุกคนมาเดี๋ยวเฮียพาไปดูกลุ่ม Lucky Time กันครับ นี่คือกลุ่ม Lucky Time ของเฮีย Lucky Time ก็อันนี้เป็นสดๆร้อนๆครับเกมหนู เกมหนูของเราเพิ่งแตกมานะโอ้ย bet กดไปไม่ถึงกี่ทีนะหมื่นแปดทุกคนอยากจะบอกเลยว่าอยากให้ไปตามกันจริงๆสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่ม Lucky Time นะต่อมาด้วยวัวนะครับวัวนี่จะมาก่อนหนูนะสองตระกูลฟอร์จูนวันนี้เอาเรื่องอีกแล้ว top form สองวันติดนะครับวันก่อนเฮียก็เพิ่งแจ้งเข้าไปนะหนูกับวัวนะแล้วก็ตามด้วยชายเชียงวินครับวันนี้แล้วก็ประมาณนี้เลยก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะสำหรับวันนี้แล้วก็จะมีเพื่อนๆมาพูดคุยกันเช่นเดียวกันนะเวลาเพื่อนๆเล่นเกมไหนแตกก็จะมาบอกกันกับคนในกลุ่มด้วยนะทุกคนนะ ก็ กลุ่มเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีทุกคน มา กลับมาอยู่กับสาวถ้ำของเรากับทุน สองหมื่น บาทจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V หก นั่นเองก็วันนี้มา สองหมื่น เพราะว่ามีคนแจ้งข่าวเฮียเข้ามาครับว่าวันนี้สาวถ้ำแจกที่ไม้ สองพัน จะจริงหรือเปล่าเราต้องไปดูกันนะ Let's go มีคน ดี เอ็ม มาส่วนตัวเฮียนะครับ มาแจ้งมาแจ้งนะเฮียก็เลยมาลองดูว่ามันจะ สองพัน มันจะแจกจริงหรือเปล่าสำหรับวันนี้ อืมเอ้ย เฮ้ย ตาฝาดหรือเปล่าจ่ายตัวแพงเมื่อกี้ว่าไหลสิบต่อเฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะแต่มาคูณน้อยไปหน่อย เอ้ยไม่แน่นะไม้สองพันวันนี้อาจจะลุ่งก็ได้ใครจะรู้นะครับจะลุ่งหรือล่วงต้องมาดูกันนะ สายข่าวเชื่อถือได้มากแค่ไหนวันนี้ได้รู้กันเลย เฮ้ย scatter แตกไหนไหมเพื่อนที่ว่างเยอะแยะ หมุนไม่เถอะเยอะแยะเพื่อนลงมาเถอะขอร้อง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 โอ้โหเฮียว่าน่าจะไม่มาว่ะ จากประสบการณ์ดูแล้วน่าจะไม่มาว่ะทุกคน ไม่มาจริงด้วยฮะ <laughs> ไม่เป็นไรไม้แรกไม่แตกค่อยโล่งใจหน่อยนะไม้แรกแตกทีไรเฮียเละทุกทีว่ะ มา สายข่าวจะเชื่อถือได้แค่ไหนกัน อีกสักตัวไหมเพื่อนไม่มา เอ้ามันห้าอันอยู่แล้วดีกว่า <laughs> จริงๆอยากลุ้นหกตัวบ้างนะไป สายข่าวเฮียนี่เชื่อถือได้ขนาดไหนกันวะ วาย เจกับเขียวไม่มีสักตัวเอาสิบกับเคลงมาเพื่อ อุ้ยหน้าแดงจ่ายมาสี่ร้อยแปดสิบอืมแต่มันยังคูณน้อยอยู่ทุกคน เอ๊บ เจ เค อุ้ยด้วยสิบ ฟ้าไม่จ่ายด้วย เขียว ตามด้วยเขียวอีกหนึ่งทีไหม <laughs> มันจะลงมาซ้ำทำเพื่อ ฟ้าเอาไม่ใช่ฟ้าวายเปลี่ยนเป็นฟ้าไหมไม่เปลี่ยนเป็นฟ้าวะ เอามา อุ้ยตัวแพงอย่างนี้ไม่น่าจะได้จ่ายนะ เออมาเพื่อนสวยงาม คิวโอ้ยอยากได้คิวไม่คิวก็เขียวก็ได้นะไม่เป็นสักตัวอุ้ยหน้าแดงจ่ายอีกแล้ว เฮ้ย ไม้สองพันเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ จัดไปเก้าร้อยไป ไปต่อ อย่าหยุด อย่าหยุด ขอร้องอย่าหยุดไหล คูณยี่สิบสองดอกสุดท้ายจ่ายไหมเพื่อนไม่จ่ายเอ้ยจ่ายตัวแพงเป็นไปได้จ่ายเคต่อวายมาดอกนี้ขอเล่นหน่อยขอร้องเออฟ้าเขียวตรงกลางแถวสองไม่มาว่ะเฮ้ย ก็ได้อยู่นะไม้สองพันเนี่ย ก็ได้อยู่นะทุกคนนะ จัดไปรางวัลอเมริกาหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกบาทเอาเรื่อง ไม้สองพันเอาเรื่องนะครับวันนี้นะ จัดมารางวัลรวม สี่พันเก้าร้อยสิบหก บาทเฮ้ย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  ไม้สองพันเขามาว่ะ วันนี้ต้องให้เขาว่ะไม้สองพันว่ะ ไป เอา เอาเรื่อง ขอร้องอย่าหยุดจ่าย ฟ้าแถวแรกอุ้ยฟ้าไม่มา เจ โอ้โหละยากอะไรอย่างงี้โอเค เขียวเขียวไหมเขียวด้วยโอ้โหคิวแถวแรกไหม โอ้โหสิบเต็มระบบ คิวแถวแรกไหมเพื่อน ไม่มามาแถวสองทำเพื่อ เอ้ยวันนี้จ่ายดีอยู่นะทุกคนนะค่อนข้างที่จะจ่ายดีอยู่นะครับ เอ๊บ โอ้โห เจ คิว สวยงาม อืมคูณสิบแปดละคูณสิบแปดแล้วต้องลุ้นตรงคูณสิบแปดนี่แหละทุกคนว่ามันจะไหลต่อหรือเปล่า อืมเหมือนจะเงียบว่ะ เหมือนจะเงียบหรือเปล่าเคลงมาไหมแถวสาม มาจริงว่ะ คิวแถวแรกโอ้ยแต่แถวแรกไม่ค่อยทำงานครับคอมโบเขาเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย กำไรอีกแล้วทุกคนแต่กำไรมันนิดเดียวรอบเนี้ย จัดมารางวัลก็ตก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทเลยอีกหนึ่งหมุน โอ้ยเค จ่ายต่อไปเพื่อนอุ้ยเขียวอืม ว่าเขียวจะลงมาจ่ายสักหน่อย โอ้เจเจแถวแรกคิวแถวสามไม่มีสักตัว ถือว่าใช้ได้นะเออ จัดมากำไรมาพันหนึ่งเอ็ดเนี่ยทุกคนเฮ้ย ส่วนใหญ่ซื้อสาวทำแม่งไม่ค่อยจะจะจะจ่ายขนาดนี้นะ ไปไปรัวๆวันนี้คือซื้อรัวๆทุกคน เอาละจ่ายดีเริ่มจะไม่จ่ายแล้วหรือเปล่า อืมวาย โอ้สิบเคไหมเพื่อนแถวแรกอ่ะ โอ้โหนึกว่าจะมาแถวแรกนี่ไม่ค่อยทำงานทำการกับเขานะครับ โอ้ตัวแพง ฟ้าโอ้โหแถวแรกเงาหน่อยเว้ยแถวอื่นเขาเอาหมดเลยยกเว้นเองอะ แถวอื่นเขาแบบพยายามจะจ่ายกันหมดเลยนะเองแม่งไม่ยอมทำอะไรเลยว่ะ เริ่มน้อยใจนะเว้ย เอ้ยคนเรามันก็น้อยใจเป็นเหมือนกันนะเว้ย <laughs> รอบนี้น่าจะขาดทุนครับ ดูละ จัดมารางวัลรวมหกร้อยเอาละเริ่มกลับมาขาดทุนให้เห็นบ้างแล้วนะทุกคนนะหมุนนอกแม่งหมุนนอกโชว์ไปหนึ่งที โอเคไป ไปต่อเรือๆไปต่อเรือๆสี่ตัว มาเฮียว่ารอบนี้มันต้องจ่ายเราแล้วล่ะ จ่ายขอจ่ายหนักๆนะมา อืม วิ่งเปลี่ยนเป็นเจด้วยให้ตายเถอะซาร่า เออฟ้าจ่ายสักทีแถวแรกคำคอมโบเขาสักทีเอออย่าดื้ออย่าดึงอย่าดื้อดึงได้ไหมมันต้องอย่างนี้เพื่อน เอ้ยจ่ายหน่อยยังคูณสิบอยู่เลยอ่ะ โอ้โหวายไม่ได้เล่นไม้นี้แห้งละอย่างเงี้ยทุกคนถ้าวายแถวสองลงมาไม่ได้เล่นอย่างนั้นคือเตรียมตัวได้เลยว่าไม้นี้แห้งตามเคย แตกไหนแตกไหนขอร้อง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  ขอร้องขอร้องแตกไหนหน่อยไม่มาแล้วล่ะ <laughs> โอ้เล่นยากจัด เอ้ยไม้สองพันเริ่มขาดทุนแล้วว่ะทุกคน ไม้สองพันเฮียเริ่มขาดทุนแล้วว่ะ ป่ะไม้ห้าพันบ้าง ก็ไม่ขาดทุนนี่หว่าก็เท่าทุนอยู่นี่หว่า วันนี้เอาเข้ามาสองหมื่นลืมไปว่าเข้ามาสามหมื่นนะทุกคน อื วายโอ้โหวายไม่ได้เล่นอีกแล้วเหงาอีกแล้วไม้นี้บอกเลยว่าเหงายาวรัวๆแน่นอน อ่า โอ้โหเปลี่ยนเป็นคนละตัวด้วย เหงายาวครับวายลงมาแถวสองตัวหน้าเล่นขนาดนั้นยังไม่ได้เล่นเลยทุกคนก็อย่าหวังว่ามันจะจ่ายนะครับไม้นี้ จ่ายกูแปดสิบจริงปะเนี่ยอุ้ยหน้าแดงมาโอ้โห จากจะขาดทุนเยอะกลายเป็นขาดทุนนิดหน่อยก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะ มา ไป เจ เปลี่ยนเป็นโอเจเปลี่ยนเป็นเจก็หยาบดิ เอ้ยแต่กลับมาขาดทุนนิดหน่อยก็โอเคทุกคนดีกว่าแม่งจะจ่ายแปดสิบนะเมื่อกี้ ดีกว่าแม่งจะจ่ายแปดสิบเมื่อกี้ ไป เฮียว่าหรือว่าต้องมันเล่นมันต้องเล่นไม้วนว่าแบบไม้ไหนจ่ายแบบได้กำไรแล้วเราก็ต้องวนไปเล่นไม้อื่นหรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่าวะทุกคน จากที่เฮียเคยสังเกตนะ ไม้นี้น่าลุ้นอยู่ครับ วายสิบมาสวย เขียวแถวเอออย่างนั้นล่ะเพื่อน เอโอ้ ยกะจะให้มันไหลไปก่อนนะ เขียวเต็มระบบโอ้โห ฟ้าไหมแถวแรก ฟ้าแถวแรกเคแถวสองอุ้ยเจลงเฉยเอ้า scatter แตกในไปเด้ ว้าว มันต้องอย่างนี้สิเพื่อน love ไอ้เพื่อน love ไอ้สาวถ้ำ I love you จริงๆจัดไปรางวัล mega สามพันเก้าร้อยหกสิบมาแตกในมาอีกโอ้โหสิบเจ็ดหมุนโอ้ชิวๆยาวๆไปดิ แต่อย่าว่าวขอร้อง สิบเจ็ดหมุนช่วยทำงานหน่อยมาแตกในอีกสักรอบไหมเพื่อน แตกในอีกสักรอบนี่ยูล็อก จะกลายเป็นยูร็อกเกินไปหรือเปล่า เคแถวสาม อุ้ยเคลงแถวนู้นไปแล้วโอ้เรียบร้อย จัดมาแปดร้อยสี่สิบอ่ะ อย่าเพิ่งว่าวขอร้องเลยอันนี้ขอร้องจากใจเลยไหนๆก็แตกในมาทีนึงแล้ว ไหนๆก็แตกในแล้วเพื่อน โอ้โหเค จะลุ้นคิวได้ไหมเนี่ย อุ้ยคูณสิบแปดอยู่ถือว่าคูณน้อยอยู่นะเพราะมันไม่ยอมจ่ายให้ไหลนะครับทุกคนนะ โอ้โหเพื่อนมึงไม่จ่ายเลยว่ะ อย่างนี้รู้สึกต่อแต่เจแถวแรกเอาเคมาเฉย อ่ะ จัดมาก็โต สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเอ้ยมันยังไปต่อได้อีกเยอะนะเพื่อนเอาหน่อยบึ้มบ้ามซัมเบ้หน่อยวะ เจเต็มระบบไปเปลี่ยนเป็นตัวโอ้ยสิบไหลมา A A แถวแรกกูขอเลย A แถวแรก นี่ ไม่ยอมให้อีก อุ้ยโอ้คูณเยอะไม่น่าจะจ่ายแล้วว่ะทุกคน โอ้คิว เขียวแถวแรก เขียวลงแถวสาม เออ อ๋อ ให้มาหมื่นเดียว อ่ะพองั้นก็ไม่เล่นละกำไรมาสี่พันก็พอแล้วทุกคนเหมือนมันจะไม่จ่ายอีกแล้วนะ เฮียเสี่ยวมันจะไม่จ่ายแล้วเฮียว่าเฮียถอนทัพไปเล่นเกมอื่นดีกว่าวะอย่างน้อยมันก็ได้กำไรอยู่นะสำหรับสาวถ้ำโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม คุมซับไอแอสแท็กหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือของเรานั่นเองวันนี้ก็ถือว่า กำไรสี่พันนี่น้อยนะทุกคนแต่ว่าพูดถึงถ้าเกิดมันคืนมาขนาดนี้แล้วเราก็ควรที่จะไปเล่นเกมอื่นดีกว่ายังมีเกมอื่นให้น่าลุ้นเยอะนะทุกคนนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป วี หก ไว้ด้วยกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น